นะฮะขอเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าเอโดซีนั้นเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
นะช่วยในเรื่องของ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ
ถ้าดื่มต่อเนื่องแล้วผมว่าสุขภาพจะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะผมเองผมก็ดื่มมา15
อืมค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็จะเห็นว่าเรานั้นก็ไม่เหนื่อยไม่เพลีย นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของเซลล์เสื่อมนะเอโดซีนะไม่ใช่ยาไม่ใช่สมุนไพรต้องเรียนอย่างนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยให้ร่างกายที่มีเรื่องของเซลล์เสื่อมเนี่ย ในส่วนนั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็มีกรดอะมิโนมีเอนไซม์มีแร่ธาตุไปเติมแต่งให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขาดสารอาหารอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับครับ
นะครับช่วยได้เยอะเลยครับผม
ครับ ครับ
อืมค่ะ
หลังจากที่มาออกรายการของเราไป 2-3 อาทิตย์นะที่กับโครงการผู้ป่วยยิ้มได้ผลตอบรับกระแสเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหดีมากๆเลยก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางบ้านนะที่ให้ความสนใจนะฮะตอนนี้ก็คือตอบรับดีมากเนื่องจากว่าช่วงนี้เรื่องของสุขภาพมันเป็นชาวบ้านเห็นกันได้เยอะมากนะฮะแล้วก็มีความระวังตัว
ครับ
นะฮะแล้วก็โทรเข้ามาบริษัทนี้เยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะเห็นว่าท่านวิบูลย์ก็สนับสนุนโครงการผู้ป่วยยิ้มได้ด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับที่ผมอยากจะถือโอกาสนี้
ค่ะ
มาเรียนถึงท่านที่ไม่สบาย ที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยผมทดลองมาเอง และอยากมีสิ่งที่จะนำเรียนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายของท่านของผมด้วย ก็คือตัวออกซิเจนที่เราหายใจอยู่นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ร่างกายของทุกคนต้องการ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดก็คือ ตัวที่ช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต เด็กที่เกิดมาใหม่จนถึงอายุประมาณ 40 เนี่ย จะเป็นช่วงที่ร่างกายเจริญแข็งแรง สิ่งที่ร่างกายต้องการมากที่สุด บำรุง DNA หรือเทโลเมี
ค่ะ
ยร์ที่ต้องการให้มันเจริญเติบโต เขาต้องการออกซิเจนมากที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวไปช่วยเสริมสร้าง จุดบกพร่องของเทโลเมียร์ตัวนั้น
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่าตัวนี้จะรักษาได้หลายโรคนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยมากมาย ท่านที่ป่วยเป็นอะไรก็ตาม ถ้าทานตัวนี้เข้าไปแล้วจะรู้สึกเองได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มารายการโทรแหลกแจกดะ
แจกดะ
ค่ะ
ครับ
by only one นี่
ค่ะ
ผมถือว่าเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดให้กับคนไทยที่ไม่สบายทุกท่านเลยครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากมาเรียนว่าวันนี้ ลองติดต่อเข้ามานะครับติดต่อใครก็ได้ครับ
ครับ
บริษัทก็ได้หรือทางรายการก็ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านจะได้รับสินค้าตัวนี้ไป
ค่ะ
ครับขอถามท่านนะครับว่าหลังจากมีเคสตัวอย่างคนป่วยเป็นไงบ้างครับที่ติดต่อเข้ามาแล้วทาง ท่านได้ไปร่วมช่วยฮะมีเคสอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ที่ผมได้ดูแลก็คือเป็นเคสของขอโทษทีมันเป็นโรคมะเร็งนะครับ
ครับมะเร็ง
นะฮะมะเร็งนะฮะมะเร็งปากมดลูกครับ
ครับ
นะฮะระยะสุดท้าย
อืม ครับ
นะครับก็หลังจากที่ได้ใช้สินค้าของเราไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะแข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วท้ายที่สุดก็คือวันนี้หมอ คือคีโมครบโดสนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เพลีย นะเพราะนั้นให้ทานให้ใช้คู่กับยาโรงพยาบาลนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมบอกว่า
อืม
ยาโรงพยาบาลก็จะมีความสำคัญนะฮะท่านต้องทานคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อย่างที่ท่านบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะก็เลยใช้ควบคู่กับยาที่คุณหมอรักษาได้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับถูกต้อง ถูกต้องครับต้องใช้คู่กับโรงพยาบาล
แบบนี้ผู้ป่วยก็ยิ้มได้กันทั่วหน้านะ
ยิ้มได
ใช่ใช่
คะท่าน
้
เขาบอกเตียงที่แพงที่สุดเนี่ยผมจะย้ำเสมอคือเตียงที่โรงพยาบาลไม่ใช่เตียงที่บ้าน
ค่ะ
เพราะนั้น
<laughs>
นะครับ
ไม่จำเป็นอย่าป่วย
ครับครับ
ก็คือต้องกันก่อนนะฮะหนึ่งอาหารยาอะไรนะฮะการออกกำลังกาย
สุขภาพออกกำลังกาย
ค่ะ
สุขภาพต้องเน้นกันแล้วครับวันนี้
ครับ ครับ
นะฮะเมืองไทยตอนนี้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเยอะมากเลย นะครับ
เรียนเสริมท่านผู้ฟังว่า
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เจ็บป่วยให้เป็นมะเร็งได้เนี่ยก็คือ
ครับ
ตัวที่เป็นเซลล์
นะฮะ
ค่ะ
สารตัวนี้เอโดซีเนี่ย มันคือ cell food
ค่ะ
คืออาหารของเซลล์
ครับผม
อ
อาหารของเซลล์ครับ
อย่างที่ผมเรียนแล้ว
ืม
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น cell food ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าร่างกายของท่าน จะเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเป็นเบาหวาน คอเลสเตอรอล โดยเฉพาะตัวไม่ดีนะฮะคอเลสเตอรอลมี2ตัวคือ
ค่ะ
HDL กับ LDL
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ช่วยกรุณาดูหมายเลขหน้าจอแล้วก็โทรเข้ามาถ้าท่านใดเจ็บป่วยเป็นอะไรเนี่ย โทรเข้ามาได้
ครับ
นะครับโทรเข้ามาได้เลยแล้วท่านจะได้รับการดูแลจากทางบริษัทด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสารที่สามารถจะช่วยให้ท่านหายป่วย
ค่ะ
ได้
ถามท่านหน่อยครับเบาหวานก็ได้มะเร็ง ความดัน
ใช
ได้ครับ
ครับ
่
ได้ครับ
อันนี้ไม่จำกัดเพศจำกัดวัยอายุ
ครับ
ทานได้
ถูกต้องครับ
ทานแล้วจะดี
ค่ะก็เรา